ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่ไหนคะน้ำแกง
อยู่ที่เวียดอะไรฮะ
อยู่ไหนอะเวียดไหนครับ vietnam
เย้ ถึงแล้วตอนนี้ไปเลย
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการช่องน้ำพริก จี๊ดจ๊าดนะคะ มีรักยิ้มด้วยนะคะ
นี่ไง ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่ไหนคะน้ำแกง
อยู่ที่เวียดอะไรฮะ
อยู่ไหนอะเวียดไหนครับ vietnam
เย้
ตอนนี้
สวยขนาดนี้อยู่ที่ไหนคะน้ำพริก
บาน่าฮิลค่ะ
โอ้โหบาน่าฮิลมีอะไรดีบ้าง
ก็จะเป็นสะพานมือใหญ่ๆเลยค่ะ
อ่ะหรอมีอะไรอีก
ก็จะแบบ
สวนดอกไม้
สวนดอกไม้แล้วก็
แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ เมืองอะไรคะ
เมืองฝรั่งเศสค่ะ
โอ
โอ้งั้นไปเที่ยวกันเลยดีกว่า
้ใช่แล้ว
ไปกันเลยค่ะ
ชนะ พร้อมหรือยังอะ
พร้อมเออ
พร้อมเออเลยเหรอเลยเหรอเลยเหรอ <laughs> พร้อมจะไปลุย vietnam หรือยัง
vietnam เราจะมีเราจะไปที่ไหนบ้างคะ
ไปหลายที่เลย
มีเล่นน้ำไหม
ไม่มี
อ้าว
ไป มีไปลงเรือกระด้ง
ลงเรือกระด้งอย่างเดียวเลยเหรอ
เออ
ไม่มีวันเล่นน้ำหรอกคะ
ไม่มีเราไปบ้านหน้าฮิล
บาน่าฮิลคือยังไงเหรอคะ
ชนมามา ไปเลยอยู่ที่ไหนละฮะ
บนเครื่องบิน
พร้อมไหมฮะ
พร้อมแล้วค่ะ
แม่น้ำแกง
นุ่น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 
นี่ไงแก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 งพร้อมยังแกงแกงพร้อมยังครับ
หอม อันนั้นมีสองชั้น
เป็นไงบ้างครับน้องเรือ
ดีค่ะ
หลับตลอดทางไหม
ใช่แล้วน้องเกงก็ถีบหลังตลอดทางเลย
อ้าวแน่นอนไม่งั้นน้ำแกงจะโดนคนฝรั่งบ่นแล้วตอนนั้น ใช่ไหมครับอ้าวน้ำแกงกินอะไรครับ น้ำแกงกินอะไรครับ
ช็อกโกแลต
กินช็อกโกแลตเหรอครับจะถึงย่างถึงไหน
จริง
ถึงที่ไหนครับ
สะพานสะพาน
vietnam ไม่ใช่สะพาน
vietnam
ถึง vietnam ตอนนี้อะไรนะ
ตอนนี้ถึง vietnam
ถึงแล้วเหรอคะโอ้เก่งจังเลยจัดรายการได้แล้ว ถึงแล้ว ถึงแล้วครับ vietnam first time อากาศเป็นไงบ้างคะเหมือนไทยไหมคะ ชิลๆไงชิลๆรู้จักชื่อพี่หัวหน้าทัวร์ยัง
ไม่รู้
อ่านไว้เตรียมตัวมาไหม
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
โป้งนี่อ่านมาก่อน
อุ๋ยโป้ง
<laughs> ชื่อพี่อุ๋ยแล้วก็ชื่อพี่โป้ง
อ๋อ
<laughs> อ่าออกมาก็ง่ายๆเนอะที่นี่สบายมากเลย
ไม่ต้องตรวจเยอะ
ตรวจคนเข้าเมืองก็แค่เหมือนแบบดูพาสปอร์ตแล้วก็สแตมป์แค่นั้นเองดีมากเลยใช่ไหมครับน้ำแกงน้ำแกง happy ไหมครับ อุ้ย happy ไหมครับ อุ้ย สถานที่ที่แรกที่เราจะไปไปที่ไหนครับ
บาน่าฮิล
บาน่าฮิลพร้อมไหมฮะ
พร้อมค่ะ
ตั้งใจมาที่นี่อยู่แล้วใช่ไหม ลุยไหม หิวข้าวไหม
ลุยค่ะ ฮะ
หิวข้าว
ไม่
เฮ้ย
แปลกตาจังเลยทำไมเขาสวยจังเลยสนามบินอะ
อ่า
ทำไมสนามบินเขาสวยจังเลย
ทำไมอ่ะ
นู่นที่มีแต่พืชพันธุ์สวย
อ๋อดูสะอาดใช่ไหม
สะอาดอาว่างั้น
เออดูสะอาดมาก
สะอาดแบบ
อ้าวเดินตามธงแดงไป เจเจ้คอยดูธงแดง dragon เข้าใจไหมคะ
จากอนใช่ตอนแรกมาม่าบอกว่ามันคือลิงบาบาบูน
น้ำแกงได้เพื่อนแล้ว
ได้เพื่อน
โอ้ขึ้นรถทัวร์แล้วครับพร้อมไหมครับ
ยี่สิบสี่ท่านเนาะ เท่าที่นับไม่ผิดรู้สึกจะเด็กแปด
พร้อมไหมครับ
นะฮะรู้สึกจะเด็กแปดเนาะ
แกงแกง ถึงแล้วซันเวิลด์บาน่าฮิลสวยไหมครับ
สุด
วันนี้ถือว่าถือว่าคนน้อยมากนะ
อากาศดีมาก
คราวที่แล้วมาเตอร์มาไป
โอ้ไม่ร้อนด้วยจ้า
คนเยอะมากใช่ เย่เย่เย่ เจ๊ เย้บริบับปะ
เอาไปดู
<laughs> ถึงแล้วครับตอนนี้เป็นไงบ้างน้ำพริกสวยไหมอลังการไหมฮะ อลังการมาก อ่ามาถึงปุ๊บเราเติมกาแฟกันก่อนดีไหมมามา น้ำกิ้งจะกินอะไร
Coffee คาราเมล Coffee คาราเมล
Coffee caramel frappe โอเค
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 Double whipping
Yes.
โอ้เก้าเก้าเก้า
อ่า best B S T ตะกี้เรากินกาแฟไปสองแสนสามหมื่นดองนะครับ
แสดงว่าใกล้หมดแล้วสิตัง
เราจ่ายเงินไปห้าแสนดองใช่ไหมวะ
Yes
คือตอนนี้พกเงินมาเก้าล้านกว่า ใช่ไหม
รับรองว่าหมดแน่นอน
ไหนโชว์โชว์เงินหน่อยได้ไหม
อันรวยมันรวย
แม่ นี่
เดี๋ยวนะจะบอกไว้ไม่ไม่เดี๋ยวเราจะบอกว่า
มีเงินเป็นเกือบสิบล้าน
แค่คุณมีเงินหมื่น ถ้าคุณมา vietnam คุณก็จะมีเงินล้านนะจ๊ะ
อ่า
อยากจะ
นี่
ชุดคุณ <laughs>
ก็มาถึงก็ซัดก่อนเลย Starbucks คือที่นี่นี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ต้องแวะเวียนมาเพราะว่าเป็นเป็นแลนด์มาร์คของ vietnam นะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่น่าเที่ยวมาก ผมเคยมาครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง
เนี่ยชุด vietnam เดี๋ยวเราต้องไปดู
เออชุด vietnam น่ารักไหมคะ น้ำแกงกินไหมกาแฟ
เดี๋ยวให้น้ำแกงใส่ชุด vietnam ด้วย
โอ้ยรสชาติ
รสชาติก็สตาร์บัค <laughs> มาตรฐานใช่ใช่
อ่า มาตรฐานเป็น standard ระดับโลก มามาน้ำแกง come on come on come on ถึงแล้วค่ะ เย้เดี๋ยวขึ้นกระเช้าแล้วนะ พร้อมไหมครับแกงแกง Let's go let's go แกงทำไมเรือมันอยู่ข้างบนนะแกงแกง เรือมันอยู่ข้างบนนะ หุยกระเช้าแกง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  กระเช้ามามาเร็วมามาเร็ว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 
แต่เราไม่ทันแล้วค่ะ
เข้าเลยครับเชิญเลยครับ เร็ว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  ขึ้นกระเช้าแล้วค่ะ
อุ้ยครั้งแรก
เย้ไปกับพี่บอย
บอย
พี่บอยเป็นไกด์บอยพี่บอย
บอยบอย
ตื่นเต้นไหมคะ
แกงด้วย
พร้อมไหมครับแกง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 พร้อมไหมครับ
เฮ้ยเขาส่งแรงเหมือนกันนะ ส่งแรงเหมือนกันนะ
พร้อมไหมครับไปแล้วนะแกงแกง
ว้า ว เฮ้ยสวยจังเลยแกง
สวยไหมครับทะลุเมฆไปเลยนะคะแกงแกง
ไปดูกับเจเจดิไปดูกับเจเจดิ
เดี๋ยว เดี๋ยวนิดนิด
โอ้
มี three line นะมีสาม line อ่ะ อ้าว
ตื่นเต้นไหมแก
เป็นไงบ้างชอบไหมครับ
วิวสวยมาก
นี่น้ำตกเห็นไหม
แกเห็นไหมสวยไหมลูก
น้ำตกน้ำตก
สวยไหมครับ
เป็นไงบ้างตอนนี้แกง
ตอนนี้สนุก
แกงครับ สนุกใช่ไหมครับไหนถ่ายกับป๊าป๊าหน่อย ถ่ายกับป๊าป๊าหน่อยเร็ว
เนี่ยแม่หนูชอบต้นเนี้ย
สนุกมากไหมครับ
ต้นที่มันเป็นแบบบุ๋มๆอยู่ข้างล่าง
เย้ อยู่บนกระเช้าใช่ไหมครับ
มันไม่เห็นเรามองไม่
ยังไม่กลัวใช่ไหมเนี่ย มานั่งนิ่งเลยมา <laughs> เสียวๆนิดนึงเราจะหายขึ้นไปบนสวรรค์แล้วนะครับตอนนี้
โหมีหมอกเยอะมาก
ใช่
แล้วเราจะได้เล่นไหมคะเรา
ตอนแรกๆอ่ะที่ป๊าดูว่าจะมาเองอ่ะคือมานอนที่บาน่าอยู่ข้างบนไงอากาศเริ่มเย็นขึ้นไหม
ไม่อะ
ตอนนี้เราไม่รู้หรอกโอ้แกงมองไม่เห็นเลยเลยเลยแกงเห็นไหมลูก
ดูสิหมอกเยอะมากครับ เออตอนนี้ ถึงแล้วตอนนี้ไปเลย เย้ถึงแล้วแกงแกงเจ๊เจ้ คนเยอะต้องเดินอ้อมนี้ คนมหาศาล
ว้าวพาน้ำแกงมาดูมือยักษ์
ตอนนี้อยู่ที่ Golden Bridge ตอนนี้คนเยอะมาก
มหาศาลดูวิวดูวิวดูวิว นี่นี่น้ำแกงดูวิวน้ำพริกดูวิวโอ้
หนูอยากไปตรงมือยา
ซุ่ม
Hello, how are you? Kamari Papa.
มูอย่า
Kamari Papa.
แกงดูมือมือหัวหัวหัวลูก แกงดูหัวหัวคนโผล่ออกมา ดูหัวคนโผล่ออกมาแล้ว
เอาแกงไปยืนโดนมือปะ แกงยืนโดนมือแล้ว เอาเอื้อมถึงมือปะแกง เอื้อมถึงมือปะแกง
เฮ้ เฮ้ยน้ำน้ำพุ่ง อ่าจาก Golden Bridge แล้วไปไหนต่อคะ
ไปกินข้าว
ที่หมู่บ้านฝรั่งเศสใช่ไหมคะ โอ้มีกล้องส่องทางไกลด้วยลุยเลยเร็ว
อุ้ยป๊าป๊าปราสาทหมู่บ้านฝรั่งเศสเป็นปราสาท เพลงปราสาทล่ะ
ไปแล้วครับ
จับน้องจับลูกแกงจับลูกแกง
ตอนนี้ถึงที่ไหนแล้วคะน้องเลียม
เฮ้ยป้าถึงแล้ว
ถึงไหน
ถึงกินข้าวหมู่บ้านฝรั่งเศส
หมู่บ้านอะไร เย่
เห็นกังกอย
กากอย
นี่ไง เดี๋ยวเราจะพาไปชมโบสถ์ของฝรั่งเศสกันนะคะ
อ่าสไตล์ฝรั่งเศสไปเลยมามาน้ำแกงไปเร็วเข้าไปเลย
นี่ค่ะ สวยมาก
คนนี้ฟรีไม่ไม่เกินหนึ่งร้อยสิบเซนติเมตร
ปีหน้ามาไม่ได้แล้ว
ปีหน้าเสียตังค์แล้วจ้ามาเร็วแก
ต้องซื้อให้อีกอันนะ
ส่อง ส่องไม่หยุด
เราแย่งของเล่นหนูอ่ะ
เป็นพี่ไง
หนูไม่อยากเป็นพี่เพราะพี่ต้องเสียสละให้น้องอ่ะ หนูอยากเป็นน้อง
ระวังนะแล้วปะ ก้าวขาก้าวขา
ไปเลยครับมาบุฟเฟ่อย่างใหญ่ เสร็จแล้วครับมาเสร็จแล้วครับแกง แกงอยากเล่นไหม ไม่เอาแรงไหมแรงเกินเนาะ ตอนนี้อากาศเปลี่ยนไปแล้วครับหมอกเต็มเลยครับแกงแกง
หมดเล่นเลย
ไม่ได้เล่น coaster เลยใช่ไหมครับเพราะว่าตอนนี้หมอกลงหนามาก เจ้ บรรยากาศตอนนี้เป็นไง
อืมก็ มองไม่เห็น
มองไม่เห็นอะไรเลย
ไอหมอกมาตลอดเวลา
อ่าหมอกพัดแรงมาก
ใช่ดูดิหัวเปียกเลยสังเกตได้
มองไม่เห็นอะไรเลย เป็นไงบ้างครับแกงสนุกไหมครับ
บอกว่าไม่มีปัญหา ผมกินไอติมได้
สบายมากครับเย็นยังไงผมก็ชิล อ้าวจาก จากนักท่องเที่ยวตอนนี้ เป็นผู้ประสบภัยแล้วครับ
นักท่องเที่ยวประสบภัย
เอาม้าล่ะ
อ้าว
คุมไว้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  ใช่คุมไว้อย่างนั้นแหละ อันนี้หมวกฟางหรือเปล่าฮะเนี่ย
ไม่ไอ้คนนู้นหมวกฟางตัวจริง นู่นตามธงไปเลยสีแดงที่เป็น
ใช่ตอนนี้หมอกเยอะมากนะครับสวยไหมครับ
พี่เขาก็เรียกโบไง
เดินสามขาเฮ้ย เฮ้ย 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 ลูกสาวเดินไม่ไหวไอ้ยะ เฮ้ย แกงแกงโบกมือให้หน่อยครับ
เดินสามขา
อ่ะเดี๋ยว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  ไหนดูหน้าสิ
แม่เดิน
เป็นไงบ้างคะตอนนี้
โอ้ย
<laughs> เดี๋ยวตอนนี้เขาก็มีหมวกกันนะ ล่าสุดเราเป็นไง โอ้หมวกประยุกต์
ตอนนี้ไปไหนครับกำลังไปไหน
ขึ้นกระเช้าค่ะ
ขึ้นไปไหนฮะ
ขึ้นลงค่ะ
กลับแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ขึ้นลงหมายความว่าไงคะ
ขึ้นขึ้นลงลงซ้ายขวาซ้ายขวา B A select start
อะไรเนี่ย
สูตรสามสิบตัว
นี่เหรอ
สนุกไหมครับคนนี้
ป๊าป๊าอันนี้เหรอเหรอ
ใช่ครับสนุกไหมครับ
สนุก
สนุกมากไหมครับ
สนุกมาก
จังๆอ่ะอร่อยนะ
โอ้เหรอคะ
เอาแล้วเราจะกลับแล้วนะครับ กระเช้าสีชมพู let's go ดึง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 
เกือบไม่ทันแล้วเรา
เอาเลย
โอ้ย ยาเย่เย่เย
น้ำพริกไปนั่งมา
่
โอ้ไม่
ชอบใจ
โอเคมันไม่สำคัญจริงๆ
ของสีชมพูใช่ไหมคะ
โอ
กล้อง้กล้องเขาเขาผ้าเขาผ้า
อ่ะแม่
อ่า
ไปแล้วแกงแกงพร้อมไหมครับ พร้อมแล้วนะคะ
น้ำพริกใส่หมวกไม่เข้าใช่ไหม มันเล็กไปใช่ไหมลูก
ใช่
ล่างมาได้แฮม
ข้างล่าง
มาม่าก็นึกว่าเราจะใส่ได้
ไม่เห็นอะไรเลย
โอ้มืด
ชิว
น่ากลัว
มืดหมอก
ขาวมากครับแกงแกงกลัวไหมครับ
กลัว
ไม่กลัว ชัวร์
ขึ้นสีฟ้า
You not scared?
กลัวไหม
ไม่กลัว
ไม่กลัวนะครับไม่เห็นอะไรเลยขาวจั๊วะ ขาวจริง
อ๋อ
ๆนะครับตอนนี้น้องน้ำแกงก็
นี่สามเวลานี่
ถ้าสมมติว่าหนูทำงานเสร็จอย่างแรกที่ฟรีไทม์คือหนูจะหลับ
ชาร์จแบตนะจ๊ะ
หลับ
หลับคากระเช้ากันเลยทีเดียว
คนนั้นหลับคนนี้หลับไหมหลับ
หลับแล้วหลับแล้วค่ะ
หลับจริงๆเมื่อกี้เห็นงี้อ่ะเหมือนโฮโมเมื่อกี้เลย
เขาจะเขาเขาอยากนอนตั้งแต่ตอนกินข้าวแล้วค่ะแต่ว่าไม่อยากให้เขานอนเพราะมันมันเอาแล้ว
อ๋อ
มามันเป็นกระจกอะ
สีเขียวมรกตเลยน้ำตก
ใช่สวยมากเลยเนาะ สวยมากเลยนะ
ไม่เห็นแล้ว
เนี่ยแม่ตรงเนี้ย
คนเนี่ยเอาข้างหลังคนเห็น
ไหนดูสิอันนี้คืออะไรคะ
ตรงนี้คือข้าวถ่ายภาพนิ่ง